แปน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 ใบซาวเองใบซาวเอง อ่ะอันนี้ก็กลับมาสู่ช่วงที่สองนะครับเป็นช่วงของมุมมองรักอย่างที่เราบอกแต่ต้นรายการแล้วว่าสำหรับวันนี้มีหัวข้อที่ว่าถ้าวันหนึ่งความสัมพันธ์เริ่มไม่ชัดเจน
ช่วงที่สอง อือฮึ
คุณจะทำอย่างไรก็สามารถส่งแสดงความคิดเห็นเข้ามาผานที่เบอร์
นี่ไง่
สี่ หก แปด เก้า หก สอง นะครับ เอ็ม เอส แรกของเราคือ
ทำใจค่ะแค่นั้นเอง
จบเลิก
ถามหัวใจตัวเองว่าเอาไงดีก็ทำใจนั่นแหละครับเป็นเพื่อนกันใช่ไหม
เออหัวใจบอก เอาก็คิดเอาแล้วกันนะ
ถามหัวใจตัวเอง ไม่ชัดเจนแบบนี้จะทนทำไมล่ะก็ถูก
จะทนทำไมล่ะ เออก็ไม่ต้องทนก็ไปเลย ไม่ชัดเจนก็ไม่ไม่ต้องทนครับพวกนี้
เพราะว่ามันอยู่ในหัวข้อของวันนี้พอดีด้วย
ใช่แล้ว เจ็บปวดและทรมานนะ
เจ็บปวดและทรมาน
ค่อยๆถอยห่าง
เขาเรียกว่าเจ็บนิดเดียวแต่เจ็บนานๆเจ็บ
เอออันนี้ก็อันนี้ก็
แล้วแต่คนจะเลือก
ใช่แล้วบางคนชอบความเจ็บชอบอยู่กับความเจ็บปวดก็จะทนต่อไปนะครับ
อย่าทำให้ตัวเองดูไม่ดีไม่มีค่าถอดใจค่ะ
อันนี้อันนี้ได้อยู่ถ้าบอกว่าอย่าทำให้ตัวเองดูไม่มีค่าอันนี้ผมรู้สึกว่ามันโอเคนะ
ผมชอบอันนี้กับอันเมื่อกี้คืออันเนี้ยให้โอกาสตัวเองเริ่มต้นใหม่ผมชอบเมื่อกี้ไม่นะที่บอกว่าทำให้ตัวเองดูแบบไม่มีค่า
แล้วถ้าเป็นชะเอมทำไงถ้าเจออย่างเงี้ย
ก็ต้องดูว่าคนนั้นสำคัญกับเรามากแค่ไหน ถ้าเกิดว่าไม่ได้แบบ ไม่ได้มีปัญไม่ได้มีแบบว่าไม่ได้เลือกเยอะไม่ได้มีปัญหาเยอะอะไรก็ทิ้งไปซะ
ก็ถ้าสำหรับพี่พี่เคยเจอมาเว้ยแบบเราก็จะคุยกับเขาว่าเออเนี่ยความสัมพันธ์ของเราเป็นยังไงพูดตรงๆเลยเพราะว่าเราโตแล้วแล้วคุย ความสัมพันธ์ของเราเป็นยังไงมันอยู่ในสถานะไหนเราอยู่จุดตรงไหน
ใช่เราต้องอยู่ตรงไหนอะไรประมาณเนี้ย
เราควรเดินไปยังไงต่อเรามีสิทธิ์ในตัวเธออะเรามีสิทธิ์อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราจะคุยกันถ้ารู้สึกว่าถ้าคุยกันแล้วมันแบบเขายังเหมือนดูปิดกั้นเราอะเราก็จะบอกเลยเอองั้นเราว่าเราพอเถอะอะไรเงี้ยก็ต่างแยกย้ายไปเจอคนที่ดีกว่าอะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่แต่ความความจริงต้องถูกอย่างที่พี่คัดแหละครับคือต้องคุยกันอะ
พวกนี้เรื่องเรื่องของความรักโดยมากเราต้องคุยกันมากกว่าไม่งั้นถ้าเราไม่คุยอ่ะอีกฝ่ายเขาจะไม่รู้ว่าเราคิดอะไรอยู่เพราะเขาไม่ใช่พระพุทธเจ้าอะไรเงี้ย
ว่า แต่บางทีก็จะเจอคนที่งี่เง่าแบบว่าคุยไปก็ไม่มีประโยชน์อะเหมือนแค่ต้องการจะกักเราไว้อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็อย่าคุยเลิกเลย เลิก
ถ้าเหมือนแค่ว่าต้องการจะคือมันต้องอยู่ที่ตัวเราพิจารณาแล้วก็ดูเอาเองด้วยครับว่า
อืม
ว่าสถานการณ์ที่เรากำลังเผชิญอยู่อะมันเป็นยังไงเพราะฉะนั้น
ใช่
วันนี้เรามีหัวข้อทั้งหมด
เจ็ดสัญญาณของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน
มาที่หัวข้อแรกเลย
มาเช็คตัวเองกันเถอะว่าเขาใช่หรือไม่ใช่
ข้อแรกก็ถูกใจผมเลยอะไม่รู้จะอธิบายความสัมพันธ์ยังไงผมเคยโดนถามนะ
อันนี้อันนี้โดนโดนเยอะสำหรับคนที่อยู่สถานะที่มันคลุมเครือ
ใช่
ใครถามเฮ้ยเป็นอะไรกันอะ เราก็แบบเออกูเป็นอะไรวะแล้วมันอย่างเงี้ยคือมันย้อนกลับมาถามตัวเองว่าแล้วเราเป็นอะไรกับเขา มันรู้สึกว่ามัน
เป็น เป็นแฟนก็ไม่ใช่เป็นคนคุยหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือเป็นแค่เพื่อนกัน
เออ ใช่
ปัญหามันคลุมเครือไง
คือมันมันจะบอก feel แบบสับสนแบบอึกอักตอบไม่ได้ไม่รู้จะต้องตอบยังไงอ่ะ
คือสถานการณ์เนี้ยมันจะทำให้เรารู้เลยว่าเราควรจะต้องเอายังไงต่อ
อืม สำหรับข้อสองครับไม่สามารถหึงหวงได้
โอ้โห
อันนี้ก็ต่อมาจากข้อแรกเลยเพราะถ้าข้อแรกไม่ชัดเจนปุ๊บเนี่ยข้อนี้ปุ๊บเราก็จะคิด
ใช่
เราเธอไปเที่ยวเธอไปอยู่กับเพื่อนอยู่อะไรเงี้ยเราสามารถหึงหวงเธอได้ไหมแล้วถ้าหึงหวงหึงหวงในสถานะอะไรอ่าเกิดคำหนักไอ้แบบทุย
ก็สมมติ ใช่ จากคำว่าห่วงอาจจะกลายเป็นว่าเป็นห่วงคำว่าเป็นห่วงได้
คำเออแบบ คำถามนี่คือขึ้นในหัวเต็มไปหมดเลยว่าเอ้ยทำไมเพราะอะไรทำไมต้องแบบอย่างนี้นะ แล้วหึงหวงได้ไหมแล้วต้องยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันเยอะแยะไปหมดเลย
ก็ ถ้าสมมติว่ามันหึงมันห่วงไม่ได้เขาอาจจะให้เราเป็นได้ทำได้แค่ห่วงเพราะว่าเราอยู่ได้ในสถานะแค่เป็นเพื่อนเขา ช่างเจ็บปวดยิ่งนัก
เศร้าเด้อ
ข้อสามครับ ไม่ได้ใช้เวลาร่วมกันมากนักอันนี้ก็
อืม
อืมมันก็แล้วแต่คู่นะ บางคู่มีเวลาให้กันมากก็ไม่ชัดเจนอยู่ดี
อืม
อยู่ด้วยกันตลอดก็ไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยมันแล้วแต่คู่อ่ะ ข้อสี่ไม่มั่นใจในความรู้สึกของเขา
อ่า อันนี้ก็ต้องบอกกันว่าบางทีเราคุยกับใครคนหนึ่งใช่ไหมเรามั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าโอเคเราอะทั้งใจให้เขาแต่ เขาอะให้เรากี่เปอร์เซ็นต์แล้วเขาอะมีเราอยู่ในหัวใจหรือเปล่า
อืม
ต้องบอกอย่างนี้เลย ว่าเรา ความมั่นใจของเรามันไม่ได้การันตีว่าเขาต้องมาอะไรกับเราด้วยถูกป่ะมันเป็นแบบเหมือนคิดเข้าข้างตัวเองฝ่ายเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อันนี้ก็ต้องลองคิดดูนะพวกนี้ต้องใช้หัวใจ
พิ ต้องพิจารณาดูว่า ก็อย่างนั่นแหละอย่างที่พี่คัดพูดอ่ะ
ลองถามหัวใจตัวเองครับเรื่องความรักพวกนี้ต้องลองถามหัวใจตัวเองว่าเออเราอยู่กับเขาเราทนได้ไหมเราไม่โอเคเราถามแล้วถ้ามันยังดูปิดกั้นตัวเองเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็ ออกมาดีกว่านะเพราะว่ายังมีคนดีๆหรือว่าคนที่ต้องการเราอ่ะยังมีอีกเยอะอย่าไปเสียเวลาคนคนหนึ่งเลย
ใช่ครับ คือ มนุษย์อะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อคือมันเป็นสัตว์สังคมไงไม่สามารถใช้ชีวิตได้ละตามลำพังโดยแท้จริงแล้วอ่ะคือทุกคนเกิดมามีคู่อยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็น
อืม อ่า
คู่รัก คู่แบบคือที่แน่ๆมนุษย์ไม่มีทางอยู่คนเดียวได้ไม่แบบว่าไม่เป็นแฟนกันก็เป็นเพื่อนกันยังไงคุณไม่มีทางโดดเดี่ยว
อืมมันต้องมีมันต้องมีสักสักสถานะหนึ่ง
ใช่ใช่ยังไงก็ต้องมีสถานะให้คุณนะถ้าคุณใจแข็งพอที่จะยอมรับสถานะความเป็นเพื่อนได้นะ
เออเออเอออันนี้จริงข้อห้า
ไม่มีความสุขอย่างเต็มที่เอ๊ะใช่มันก็คล้ายๆกันกับข้อสี่นะ
อืม
แต่ว่าน่าจะต่างกันตรงที่ว่า เมื่อกี้เขาแบบว่าเราไม่มั่นใจในความรู้สึกอะไรประมาณเนี้ยแต่อันเนี้ยคือไม่มีความสุขคือต่อให้แบบว่าอยู่ด้วยกันเราก็ไม่
อ่า คือต่อให้เรามีอ่ะแต่ว่ามันก็ยังแบบกึ่งกึ่งกลางๆอ่ะไม่ได้แบบมันไม่ได้ขึ้นสุดอ่ะพอจะมีปุ๊บมันก็เอ้ยมันอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันมีแบบความรู้สึกแบบเอ้ย
ใช่ แบบว่า
เออมันแบบมันมัน
ยังไงอะแบบความรู้สึกแบบว่าสงสัย
มันคิดอะมันคิดว่าแบบเอ้ยยังไงวะ
แบบว่ามันมันมีมันก็มีความสุขใช้ใช้ใช้คำนี้ดีกว่าว่ามันมีความสุขแหละ
<laughs> เออมีความสุขแหละ
แหละ บางที
เออบางทีจะบอกว่าบางที
บางทีมันก็แบบว่าเอ้ยมัน บางทีมันก็ดีจนแบบว่าเวอร์หวือหวา
เพราะมันมันมันเป็น feel ที่แบบเรามีความสุขนะในบางวันแต่ว่าในบางวันเรากลับรู้สึกแบบว่า กังวลใจว่าเฮ้ยเขาจะทิ้งเราไปเมื่อไหร่
ใช่ใช่
แล้วรักของเราจะจบลงเมื่อไหร่อะไรเงี้ยมันจะเป็นความรู้สึกแบบนี้แบบเฮ้ย
ใช่
เฮ้ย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 อะไรระแวงสุดท้ายคือระแวงอยู่แบบ
อืม
ระแวงระแวงไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ครับข้อหกครับไม่ใช่คนแรกที่เขานึกถึง ก็
อันนี้เจ็บที่สุด
อันนี้ก็ อันนี้ก็ถือว่าเจ็บอยู่นะเพราะว่าอย่าง เราเราชอบเรารักใครคนหนึ่งนะครับแต่พอเขามีเขาเกิดปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
เราก็อยากให้เราเป็นคนแรก
เราอะเราอยากให้เขามาคุยกับเราว่าเฮ้ยเธอเราเป็นอย่างนี้นะเราเป็นอย่างเงี้ยเราต้องการกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเขาไม่ได้นึกถึงเราคนแรกอะ ไปถามคนอื่นก่อนแล้วเรารู้แบบเฮ้ยแล้วแล้วคือเราอะเราก็อยู่ตรงนี้ทำไมไม่ถามเราอะมันจะเป็นอย่างเงี้ย
เราไม่สำคัญพอสำหรับเขา
เออ คือรู้มันสามารถรู้ได้เลยว่าความสัมพันธ์ของคุณหรือว่าความสำคัญของคุณเนี่ยมันไม่ได้มากพอสำหรับเขาที่เขาจะต้องมาหันมาหาคุณคนแรก
ใช่ คือถ้าเกิดว่าเราสำคัญมากพอครับไม่ว่าจะสุขหรือจะทุกข์อ่ะเขาก็จะหันหาเราก่อนเป็นคนแรกเสมอ
อืม ใช่ อย่างเงี้ยเจ็บนะแบบ
เหมือนกับว่าเราเป็น backup ให้เขาอ่ะ
เฮ้ยเคยเจอแบบหนึ่งคือไม่ได้หันมาหาเราคนแรกไม่ว่าไปหาคนสองหาคนแรกแล้วแต่คนแรกเขาไม่ได้สนใจแล้วมาหาเราคนสองแล้วมาบอกเราว่าเนี่ยเราก็ไปถามอีกคนหนึ่งมาแล้วแต่ว่าคนหนึ่งเขาแบบไม่ได้สนใจเราแล้วก็เลยมาถามเราอะไรเงี้ย
ก็
แบบ
เจ็บซ้ำสอง
โอ้หนักกว่าเดิมอีก <laughs> หนักกว่าเดิมอีก
โอ้ยอันนี้ก็ข้อเจ็ดถือว่าค่อนข้างแรงนะ
อันนี้ อันนี้มันเป็นผมว่าถ้ามองในเรื่องของปัจจุบันหรือว่าช่วงยุคสมัยนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติเพราะว่า ต้องพูดกันว่าเรื่องเรื่องบนเตียงแล้วกัน
ก็คือไม่มีความสัมพันธ์อื่นนอกจากเรื่องบนเตียงแต่ว่าในหัวข้อเนี้ยครับมันกำลังจะพูดถึงว่าคนที่เป็นคู่รักกัน
เรื่องบนเตียง อืม อ่า
และแบบว่าไม่นึกถึงเรื่องอื่นเลยนอกจากแค่เรื่องนั้น
คือ อืม อันนี้ก็จะแบบมัน
อืม
feel เหมือน เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะมี เอฟ ดับเบิลยู บี กับ Friend with Benefit One Night Stand อะไรเงี้ยมันจะเป็น feel พวกนี้มากกว่าแบบ คือเหมือน ไม่ได้พึ่งอะไรอะแค่หวังแค่เรื่องบนเตียงแต่ว่าสุดท้ายเรื่องอื่นก็ไม่ได้สนใจไม่ได้แคร์อะไรแค่มาเรื่องบนเตียงคือแบบเอออันดับหนึ่งอะไรเงี้ย
ก็ต้อง จะบอกว่า ชีวิตคู่อะครับแบบว่าชีวิตที่คบกันอะไรอย่างเงี้ยเรื่องบนเตียงมันก็เป็นเรื่องค่อนข้างสำคัญแต่ว่ามันก็ไม่ได้สำคัญถึงขั้นว่าจะต้องทำให้เรื่องเนี้ย
สำคัญใช่
มาเบียดเบียนเรื่องอื่นในชีวิตประจำวันของเราถ้าวันหนึ่งเรานึกถึงแต่เรื่องเนี้ยมันก็ไม่มีความสุขหรอกถูกปะ
อืม แต่สำหรับ อ่าใช่แต่สำหรับบางคู่อ่ะคือคือเรื่องบนเตียงเนี่ยเขาจะมองว่าอันดับหนึ่งเลยนะเรื่องเขาเรื่องเซ็กหรือเรื่องบนเตียงอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ชอบแบบ
แล้วแต่คู่
skinship ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้โหต้องมาอันดับหนึ่งแต่ว่าก็ไม่ใช่แค่เรื่องบนเตียงจนทำให้เรื่องอื่นมันดูตกหรือดูด้อยลงอะไรอย่างงี้นะ
ผมมองว่าแล้วแต่คู่ ผมมองว่าแล้วแต่คู่อะอันเนี้ย
มันต้องแบบ ไล่ความสัมพันธ์ให้ตุให้ถูก
ใช่ ผมบอกว่าไอ้ตรงเนี้ย
อืม
เดี๋ยวนี้ผมกับพี่คัดพูดต่างกันถูกป่ะผมจะพูดในมุมของคู่รักที่ไม่ได้สนใจเรื่องนี้เท่าไหร่แต่พี่คัดจะพูดถึงคู่รักที่มันสนใจเรื่องนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ
อ่าใช่ อ่า
มันแล้วแต่ความสัมพันธ์ด้วยนะว่า
อืม
เราคุยกันเราตั้งแง่กันให้ตั้งแต่แบบตั้งแต่แรกที่คุยกันว่าแบบไหนเราคุยกันว่าเราจะมีความสัมพันธ์เพียงแค่เรื่องบนเตียงเท่านั้นก็มีคนแบบเนี้ยที่คุยคุยกันมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็มี
อืม เออไม่งั้นพวกฝ่ายฝ่ายตรงข้ามเขาจะรู้สึกว่าเขาเป็นเครื่องบำบัดความใคร่หรือเปล่าอะไรเงี้ยไปซื้อกินเถอะถ้าจะเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า มันจะมีคนที่แบบว่า คิดว่านะคิดว่าตัวเองอ่ะแบบพอเป็น
อืม
friend with benefit กันใช่ปะแล้วก็พอเริ่มนานวันเข้าอ่ะความรู้สึกมันก็ถลำลึกลงไปจนเรารู้สึกกับเขามากไปเองก็มีอันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับ
อ่า อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นเจ็ดสัญญาณนะครับก็
ใช่
สามารถนำมาใช้หรือว่านำไปปรับจูนกับความรักของแต่ละคู่หรือว่าแต่ละสถานะได้นะครับมันสามารถเอาไป
ของคุณได้ใช่ มันเป็นแค่ตัวไกด์
คิดได้ใช่แต่ว่าเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อหรือว่าจะนำไปใช้อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนแล้วแต่ผู้ชมด้วย
ขึ้นอยู่แต่ คุณผู้ชมจะ มีวิจารณญาณในการฟังนะครับ
ใช่แล้ว
สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะพี่คัทไม่มีอะไรละ
วันนี้ก็หมดแล้วนะครับผมก็
ก่อนอื่น
มีคำคมอีกแล้วครับมีคำคมอีกแล้วแต่ว่าวันนี้ให้น้องพูดแล้วกัน
ฝากคำคมไว้ก่อนเลยฮะ
ให้น้องมันได้โชว์หล่อบ้างอะไรเงี้ย
ชีวิตคู่ไม่ได้อยู่ด้วยกันแค่สองวันแต่มันหมาย
แต่อยู่ด้วยกันสามวัน
คนละอย่างกันชีวิตคู่ไม่ได้อยู่ด้วยกันแค่สองวันแต่มันหมายถึงการอยู่ดูแลกันทั้งชีวิต
แฮ่
ขอบคุณคำคมจาก
The
The Sci
The Asian Parent
เออ The Asian Planet
com parent com เออนั่นแหละอ่านผิดก็ขอโทษด้วย
Parent
<laughs> อ่านไม่ค่อยออกแต่ว่าพยายามอ่านให้ฟัง
ถ้าคุณผู้ชมรำคาญมากก็คืออ่านตรงเมื่อกี้ได้เลยนะครับประมาณนี้
นะครับสำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วสำหรับรายการของเรานะครับก็มาพบกับพวกเราได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาสองทุ่มห้านาที
จันทร์ถึงศุกร์เวลาสองทุ่มห้านาทีถึงสามทุ่มห้านาทีครับเป็นแบบนี้
สำหรับ สำหรับใครที่ดูสดไม่ทันก็สามารถดูย้อนหลังได้ที่ YouTube Facebook TikTok นะครับ search ไปเลยว่า Maya Hot News นะครับผม
มา ฮอตนิว สำหรับพวกเราสองคนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่
ไว้เจอกันใหม่นะครับกับพวกเราสองคนคัดและชะเอมบ๊ายบายขอบคุณครับ